พิธีปลงพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะฮะหลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเมื่อเช้าคนเป็นแสน
ค่ะ
ที่ก่อนที่จะมีการปิดโลงอ่ะ
อืม
ผนึกโลงปิดหีบแล้วจะเคลื่อนที่ไปยังสุสานเนี่ยนะครับ นี่คุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพเมื่อเช้านี้จริงๆพิธีปลงศพจริงๆเนี่ยจะเริ่มบ่ายสามตามเวลาบ้านเราหรือเก้าโมงตามเวลาท้องถิ่นก็คือที่โรม มีพระคาร์ดินัลโจวานนี ปาติสตาเรเจ้าคณะพระคาร์ดินัลเป็นผู้ก่อพิธีนะครับ แล้วก็มีการอ่านเอกสารที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่พระองค์ทำในฐานะเป็นพระสันตะปาปาเป็นโป๊ป นะฮะระบุว่าความทรงจำของพระสันตะปาปาองค์ที่ สองร้อยหกสิบหก จะคงอยู่ในหัวใจของศาสนจักรและมนุษยชาติทั้งมวล ก็กล่าวถึงหลายช่วงชีวิตครับโดยเฉพาะในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ภารกิจที่หลากหลายของพระองค์ในอาร์เจนตินา การใช้ชีวิตอยู่ในเยอรมนีนะฮะพระองค์เป็นเขาใช้คำว่าผู้เลี้ยงแกะ
อืม
ชุมพาบาลก็คือหมายถึงเป็นพระสงฆ์นั่นแหละครับเขามีการเปรียบเทียบนะฮะแบบเรียบง่ายเป็นที่รักของประชาชนแม้กระทั่งการเดินทางทั่วไปใช้รถไฟใต้ดินรถเมล์พักในอพาร์ตเมนต์ทำอาหารเองเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาอันนี้ในช่วงที่พระองค์นั้นมีภารกิจต่างๆนะครับ วันนี้พิธีสำคัญคือช่วงนี้ครับ มีการคลุมใบหน้าของโป๊ปนะครับโดยอาร์คบิชอปเดียโกราเวลลี่หัวหน้านายจารีตประจำสันตสำนักใช้ผ้าไหมสีขาวคลุมใบหน้าจากนั้นก็เลยนำถุงที่บรรจุเหรียญและเหรียญรางวัลที่ผลิตขึ้นในสมณสมัยของโป๊ปฟรานซิสเนี่ยบรรจุใส่ในโลงด้วย แล้วก็จะปิดโลงด้วยฝาโลงสังกะสีก่อนวางไม้กางเขนและตราประจำพระองค์รวมถึงแผ่นป้ายที่มีชื่อและภารกิจของพระองค์ครับปิดผนึกโลงสังกะสีเสร็จปุ๊บก็มีโลงไม้ที่เป็นไม้กางเขนและตราประทับของพระองค์จะถูกผนึกปิดทับอีกครั้งหนึ่งนี่คือภาพหลังจากที่ผนึกโลงแล้วนะครับแล้วมีพิธีอัญเชิญพระศพของโป๊ปฟรานซิสไปฝังทำพิธีอัญเชิญนะครับจากมหาวิหารบุญเปโตรวาติกันไปยังมหาวิหารซานตามาริอามาจอเร่ อันนี้เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมาหนึ่งร้อยปีแล้วครับ
อืม
นะฮะขบวนพระศพก็จะแห่กันไปมีขบวนรถเล็กๆของพระคาร์ดินัล ญาตินะฮะรวมถึงเลขานุการทีมแพทย์พยาบาลพนักงานที่ดูแลพระองค์ก็เคลื่อนไปตามเส้นถนนประวัติศาสตร์เรียกว่าเส้นทางพระสันตะปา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 เว
ค่ะ
เป็นเส้นทางเดียวกับพระสันตะปาปาในยุคกลางใช้นะปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ขี่ม้า
อืม
จากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์เนี่ย นะฮะ ครั้งสุดท้ายที่มีการอัญเชิญพระศพตามเส้นทางนี้เป็นพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสามนะครับถูกอัญเชิญจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ไปยังมหาวิหารซานโจวานนีอินลาเตราโน ตามพระประสงค์ของพระองค์ท่านตอนนั้นมีพระชนมายุ เก้าสิบสาม นี่คือโป๊ปเลโอที่สิบสามนะครับ วันนี้เส้นทางเคลื่อนศพเนี่ยเคลื่อนพระศพก็จะมีระยะทางสี่ไมล์ด้วยกัน ขบวนจะใช้ความเร็วระดับคนเดินนะฮะระดับเท้าเพื่อให้คนประชาชนที่มานี้ไม่เป็นแสนจริงๆไปร่วมพิธีปลงพระศพพระองค์ท่านรัฐบาลไทยส่งคุณชูศักดิ์สิรินินนะครับนานาชาติก็ส่งผู้นำประเทศหรือว่าตัวแทนไปร่วมงานครั้งนี้หลังจากพิธีปลงศพเรียบร้อยขั้นตอนสำคัญคือหลังจากเนี้ยนะเขาจะหารือกันรวมถึงวิธีการเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่นะครับ
อืม นี่ค่ะเป็นหน้าประวัติศาสตร์นะคะคุณผู้ชม
ครับ